ครับ
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เจอกันอีกแล้วครับมื้อนี้ มื้อนี้ เป็นงานอดิเรกครับอยู่ว่างๆครับ ก็เลยคิดหา แนวมาเฮ็ดนะครับ สาธิตให้พี่น้องเบิ่งนะครับก็สาเหตุของมันก็คือ มักปวดขานะครับพี่น้องนี่ขออนุญาตนี่ครับมันสิปวดเส้นทางหลังนี่เออ คำแรงมาก <laughs> ก็สิบ่รบกวนครับต่างคนต่างเมื่อยเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เลยสิมาเฮ็ดแนวยืดขาครับ ตามภูมิปัญญาไทยบ้านนะครับผมก็เบิ่งจาก ทีวีเพิ่นมาคือกันรายการพิเศษพี่น้องมาก็เลยว่าลองเฮ็ดเองเหมือนกันนะว่าซั่นยามมื้อแลงมาก็มีแต่ใส่กันเหยียบแข้งเหยียบขามันก็เลยเมื่อยครับ มื้อนี้คือเฮ็ดแนวยืดเส้นหลังครับนี่ กกตาลก้านตาลครับเนี่ยบ้านเฮาเยอะแยะที่มันหล่นลงมานะครับเก็บมาครับก้านตาล
พอง่ายมาแล้วง่ายมาแล้ว
เออเออใส่ใหญ่ได้อีก
หน้าอยู่นี่
นี่ ก็สิมีอันนี้ครับนี่
ใช่หัวกะลน
นี่คือสายพานลงสีครับสายพานลงสีต้องเลือกเอาแบบอ่อนๆเด้อครับเด้อเพอทางนี้มันสิเป็นสำหรับรัดส่วนนองนะนะเอาใส่ส่วนนองเวลาเขาดึงตัวเนี้ยมันสิบ่ได้รัดขาเขาสิบ่ได้เจ็บนะครับจะมีมีดมีค้อนเอาไว้หยังกับเพื่อตัดครับเนี่ยตัดตัดแผ่นอันนี้นะครับ
สว่านสว่าน แล้วก็สว่านนี่ได้แล้ว
พอตัดเรียบร้อยนะครับนี่ ก็สิมี สว่านนะครับจะไปเจาะหูเจาะหูสายพานอันนี้ก็เป็น
แล้วก็อันนี้
กระดาษทราย
ลูกหมู
ระวังลูกจะดังทางหลายลูกออกเออพี่น้องที่ <laughs> นี่ครับเออลูกสาวหน่อยมั้งอันนี้ครับเป็นกระดาษทรายนะครับเอาไว้ทะลบ ที่ลบเนี่ยมันสิเป็นคมเวลาเขาตัดแล้วเขาก็เอาลูบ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 มันเป็นคมนะครับว่ามันเป็นคมนะครับเวลาเขาหัดตัวนอง อันนี้ก็เลื่อยเลื่อยวงเดือนครับเป็นเครื่องใส่ในบ้านนะครับเอาไว้ตัดหยังเนี่ยแต่ตัดงาตาลนี่ละ <laughs> เออเขาเสียวใส่มีมันก็สิบ่งามเนาะพี่น้องเนาะอ่านี่ครับนี่ก็คืออุปกรณ์ที่เฮ็ดนะครับ หลังจากที่นี่แล้วปุ๊บเขาก็มาเตรียมครับเตรียมงาตาลนะครับเออ เอาเลื่อยนี่แหละตัดให้มันเป็นรูปเป็นทรงเนาะตัดเป็นรูปเป็นทรงแล้ว นี่ก็เอานี่แหละ เนี่ย พอเขาถากเอามีดอิโต้เขาเนี่ยถากก่อนทางนี้ ถากเสร็จเขาก็กระดาษทรายขัดรูปคมมันให้มันงามๆนี่ นี่คือขั้นตอนการเฮ็ดเนาะ เจาะสว่านได้แล้วนี่มันจะเป็นรูปร่างจังซี่นี่สายพานเขาเรียกหนังต้องแอกนะครับนะครับนี่เป็นเบื้องต่อไปนะครับ พอนี้แล้วปุ๊บมันก็สิมานี่พอถ้าเขาเฮ็ดเรียบร้อยแล้วนี่จากการตาลเป็นรูปทรงแบบนี้นะครับ นี่แหละครับก็ใส่เลื่อยใส่หยังเขาตัด ตัดปุ๊บเฮ็ดเป็นรูปจังซี่ เขาก็เหลาเรียบร้อยครับลบเหลี่ยมลบหยังเพราะว่างาตาลเนี่ยมันสิมี คือเลื่อยเนี่ยครับเขาบ่ระวังมันก็สิบาดเขาได้นะครับ นี่ก็มีเสือกนะครับเจาะหู เจาะหูแล้วแต่นะครับเขาสามารถเปลี่ยนได้สิยกคุมมาสูงอ่าผู้ใดตีนใหญ่ ตีนใหญ่ขาใหญ่ เออฟ้าตีนใหญ่ก็ยับขึ้นมาอีกอ่าผู้ใดตีนน้อยก็ยับสายลงมาทางล่างได้สามารถเลื่อนได้ครับเจาะเป็นหูไว้นะครับเนี่ยก็ใส่ไว้ปุ๊บพอแต่ใส่แล้วแล้วบาดที่นี่ นี่ ขั้นตอนต่อไปก็คือหนูระวังระวังนั่งระวังระวังอย่ามานั่งอยู่นี่ หุบไว้ <laughs> โอ้ยลูกสาวก็ได้ถึงจะนั่งบ่ระวังเว้ยบ่เคียมเว้ยนี่ครับใส่ได้แล้วบ่ครับเฮาก็มาสนสะพายมันนี่ครับเอาเสือกเข้านี่ล่ะสอดเข้าหนังต้องแอก หนังต้องแอกนะครับเนี่ย มันสิออกมาจะเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับตัวนี้สำหรับห้องสนนองเฮานี่เวลาเฮางัด เวลาเฮางัดมันสิบ่เจ็บถ้าเป็นเสือกเปล่าๆนี่เขาบ่ใส่หนังต้องแอกนี่ มันสิเฮ็ดให้เจ็บส่วนนองเฮาก็สามารถบ่ดึงได้ บัดนี้ผมสิสาธิตนะครับพอเฮ็ดเป็นรูปร่างจังซี่แล้วเด้อเออ นี่ขออนุญาตพี่น้อง <laughs> เฮ็ดให้เห็นภาพเนาะครับมันสิซอยเฮาได้อีหลีนะครับขออนุญาตนั่ง นั่งกับพื้นบัดนี้เออเอา เฮ็ดให้สู่พี่น้องเบิ่ง นี่แหละครับจำเอาก็บ่ได้ว่ามีเกิดจากปัญญาเจ้าของดอกเบิ่งเพิ่นมาเฮ็ดจะได้สิซอยเหลือตัวเองได้ยามปวดแข้งปวดขาไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตามทงตามทานะครับเนี่ยมันก็สิเป็นลักษณะแบบนี้มันสิเข้าส่วนนองแนวนี้ครับนี่อย่าเอาทางโกบเลยครับเนี่ยมันสิงัดฟ้าตีนต้องเอาทางหลังมันหลังกระดานนี่นะครับขออนุญาตเด้ออาทิยกตีนสูงเนี่ยสาธิตให้เห็น นี่ครับเขาก็งัด
งก
ดึงเนี่ยเฮ็ดเองครับเหยียดขานี่ตรงๆแล้วก็งัดมาบัดนี้
เถอะ
งัดเอ
เออ
อ ครับงัดมา ถ้าบ่ถนัดทำไงปวดหลังก็นอนหงายลงไปเลย <laughs> นอนหงายไปนี่ก็ดึงมานี่งัดทึ่งงัดทึ่งดึงมานี่เฮ็ดขานี่ตึงๆครับนี่โอ้มีแห้งเด้ครับผัวเมียสิบ่ได้ผิดกันครับยามมื้อแลงอืมเฮ็ดไว้นะครับเอาเจ้าปวดขาเจ้าก็เฮ็ดเองเออเนี่ยครับเนี่ยมันสิได้ส่วนนี้ครับเนี่ยมันก็สิคอยผ่อนคลายครับว่าส่วนมากคนเฮานี่เวลานั่งนี่มีแต่นั่งยองๆเด้พี่น้องเนี่ย
เขานวดขาให้แน่ค่ะ
มีแต่นั่งยองๆจังซี่เนาะ เส้นตรงนี้มันก็หดเข้าหดเข้าแล้วบ่เคยยืดจักเทื่อ นี่แหละครับคืออุปกรณ์ในการยืดนะครับพี่น้องเด้อเฮ็ดได้ครับพ่อบ้านพ่อเฮือนคือว่าผู้ใด อันนี้มันบ่ได้เฮ็ดยากหยังครับเตรียมเฮ็ดง่ายๆนะครับหาอุปกรณ์ที่เฮามีในท้องถิ่นนะครับอันนี้ผมก็ไป ขอสายพานลงสีอ้ายเพิ่นสายลงพานลงสีเก่าเพิ่นนะครับแต่ต้องเอาแบบหนังยางอ่อนๆเด้อครับเด้อจังซี่ทางนี้เป็นผ้ายาง อันนี้มันก็สิเป็นอ่าใยอันนี้นะครับ โอเคครับมื้อนี้ก็ ผมก็ได้ เอา ผ้าพี่น้องเฮ็ดนะง่ายๆนะครับเพื่อกันตัวเองอันนี้ผมก็ที่เฮ็ดไว้สองอันครับไม่ใช่สิบ่ญาติกันกับเมีย <laughs> เฮ็ดไว้สองอันเตรียมไว้กับสาธิตให้พี่น้องเบิ่งนะนะครับพี่น้องครับครับแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะได้นิดๆน้อยๆนะครับ อยู่บ้านอยู่ซองกลับมาบ้านก็ได้แนวไปนวดแข้งนวดขานํนะครับจำเพิ่นมาคือกันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านก็ถือว่าดีครับเนี่ยเฮาสามารถเฮ็ดได้เองนะครับออกกำลังกายตัวเองเพื่อสุขภาพของตัวเองนะครับ โอเคครับแค่นี้แล้วพี่น้องนะคอยติดตามนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม